ในคืนเดือนดับ มีวิญญาณมารับแม่พี่ไปค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เกต เอ็น ที สี่สิบสอง เกษสุวรรณสังหาวิทย์ค่ะ พี่เกตเป็นพยาบาลที่ทำงานอยู่ในสถานีอนามัย นี้ก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะ ชีวิตครอบครัวพี่เกตเริ่มต้นที่สถานีอนามัย มีแก้วตาดวงใจที่สถานีอนามัยค่ะ เราใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ในสถานีอนามัย และแม่พี่เกตเอง ก็ตายอยู่ที่บ้านพักสถานีอนามัยค่ะ พี่เองต้องดูแลแม่ที่เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่บ้านพักสถานีอนามัย มันเป็นความอบอุ่นของคนที่ทำงานในชุมชนค่ะ ในขณะที่แม่ของพี่นอนป่วยเข้าสู่ระยะสุดท้าย ก็จะมีเพื่อนบ้าน คุณตาคุณยายที่อยู่ในชุมชน พี่น้องอสมหลายๆท่านค่ะ ผลัดเปลี่ยนกันมานอนเป็นเพื่อนในตอนกลางคืน ซึ่งมันทำให้เรามีความอบอุ่น ไม่มีความรู้สึกเดียวดาย ในวันที่เรากำลังจะสูญเสียไปค่ะ พี่เกดอยากจะเล่าให้ฟังว่า คุณตาคุณยายพี่น้องอสมที่มาเป็นเพื่อน ปูเสื่อกางมุ้งนอนกันเต็มหน้าบ้าน พี่ต้องเปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดประตูบ้านเอาไว้ค่ะ กลางดึกทุกคนหลับสนิทด้วยความเงียบ ในคืนเดือนดับ มีแต่ความเงียบและความมืดค่ะ ยายปลุกพี่ขึ้นกลางดึก ยายเรียกพี่ว่า นางลานางนาง ตื่นตื่นคนไข้มายืนเต็มหน้าบ้านพักเลย พี่ก็ลุกขึ้น แล้วก็มองไปที่หน้าต่างตามที่แม่บอก ปรากฏว่าไม่มีใครสักคน พี่ก็เลยบอกแม่ว่าบ่มีคนไข้จักคนเด้ล่ะยาย แม่ก็บอกว่ามี มีเขามาเอิ้นอยู่ว่างั้น ยายบอกกับพี่อย่างนี้ค่ะ พี่ก็บอกยายว่าบ่มีเด้ล่ะยายบ่มีคนไข้จักคน ยายก็บอกว่านั่นเด้ ยืนเต็มหน้าบ้านอยู่หั่น พี่มองออกไปอีกครั้ง พี่ขนลุกสู้ตั้งแต่หัวจะหลดปลายเท้า ไม่มีใครเลย แต่สิ่งที่พี่ได้รับรู้มา คุณตาคุณยายท่านบอกว่า ในวันที่คนไข้เข้าสู่ระยะสุดท้ายแล้ว แม่ใกล้จะตาย ก็จะมีวิญญาณจากสวรรค์ วิญญาณจากนรก หรือจากที่ไหนไม่รู้ เตรียมพร้อมมารับวิญญาณของแม่ไป เป็นความเชื่อทางด้านจิตวิญญาณ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ถ้าทางด้านวิทยาศาสตร์และด้านการแพทย์ก็จะมองว่า ในวันที่คนไข้เข้าสู่ระยะสุดท้าย ภาวะไม่สมดุลของสารน้ำและเกลือแร่ในร่างกาย ก็จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการประสาทหลอน และมองเห็นภาพหลอนได้ แต่ถ้าหากจะเป็นความเชื่อทางด้านจิตวิญญาณ นั่นคือวิญญาณของแม่พี่ใกล้จะจากไปแล้ว ถ้าเป็นความเชื่อทางด้านจิตวิญญาณ มันคือสัญญาณของการบอกลาค่ะ จากนั้นอีกสามวันถัดมา แม่พี่ก็เสีย แม่พี่เสียชีวิตที่บ้านพักสถานีอนามัย ในวันที่เรายังทำงานอยู่ พี่เกดปรารถนาให้คนไทยมีสุขภาพดี ปรารถนาให้คนไทยมีสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ส่งหัวใจกันมาเยอะๆค่ะ แล้วเราจะมาพบกันในคลิปถัดไปขอบพระคุณมากค่ะ